ครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่ วัดเขาโซ่ นะครับ บรรยากาศฟังเสียงจิ้งหรีด ร้องตอนค่ำคืนครับ ตอนนี้เราอยู่วัดเขาโซ่นะครับ จะไปศาลาสวดครับ ครับก็ให้ดูบรรยากาศห้องอาหารวัดเขาโซ่นะครับ แล้วข้างๆกันตรงนี้ก็คือ ศาลาสวด วัดเขาโซ่ครับ ครับเราเดินไปที่ ศาลาสวดกันครับ
ปีนี้หมู่ก็เสียชีวิตครับ คนจัดกฐินไว้ให้ ถ้าเป็นปีเดียว หรือสองปี
ดีใจแล้ว มีอะไรก็ได้มารวมกันตรงนี้เห็นหน้าเห็นตากันร่วมพบปะสังสรรค์กัน ได้กินน้ำกินท่ากินข้าวกินปลา ดีใจแล้วนั่นแหละอะไรต่างๆพอหลวงเสือก็ลอยมาเอาผ้ามาให้เอาอะไรมาให้แล้วท่านก็กลับแล้วล่ะตามสไตล์เพื่อนเพื่อนก็จะ ส่วนมากจะ มาไวไปไวเก็บไวสไตล์เพื่อนเป็น ไม่ค่อยอะไรมากมายหรอกนะแต่สมัยก่อนเพื่อน ตั้งต้นให้รถละเพราะว่ามางานกฐินผ้าป่าเนี่ยให้ทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นมันก็ให้มาเลยเอาตั้งต้นเด้อบอกผู้ใหญ่ก็บอก ใครๆต่างๆนั่นแหละ ปีกายนี่ก็เอาไอศกรีมมาให้ทั้งสองรอบนะ นี่ก็มาแล้วผมก็กลับ นะ ก็ได้ช่วยกันพวกเราก็ สิบสองปีเต็มแล้วนะหนึ่งรอบว่าง่ายๆสิบสองนักษัตรนั่นแหละถ้าใครเปิดตำราพรหมชาติสิบสองราศีก็ตั้งแต่ ไล่ไปนั่นแหละวนไปเลยเทวดาขี่เต่าอะไรต่างๆเจดีย์หักแย่งแหวนนางแย่งแหวนนาคเกี่ยวอะไรก็ว่าไปตกคอขาดอะไรก็ว่าไปนั่นแหละนั่น คือตำราพรหมชาตินะครับเหมือนกันคนเรามันมีดีมีครบมีเต็มปีนี้มันเต็มทุกอย่าง น้ำก็ยังเต็มเขื่อนล้นเขื่อนนี่แหละพูดง่ายๆหลังจากแล้งมาหลายปีนะ ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์ ข้าวโพดมันสำปะหลังนี่ไปทางไหนคือเขียวเต็มเลย อนุโมทนาด้วยกัน ถือว่าดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเราเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยแต่ว่า ทางนี้ของเราเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าประเพณีนิยมนั้นก็ยัง เราจะค่อนไปทางสายมหานิกายวัดบ้านกันอยู่บ้าง ทีนี้เรามีวัดป่าเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนนโยบายความคิดประเพณีต่างๆให้เอาตามครูบาอาจารย์สายกรรมฐานนั้นถ้าไม่มีอะไรมากนะ สมัยหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อ่อนหลวงปู่กวาหลวงปู่กูนี่ กฐินอย่างนี้ก็ฟังเทศกันทอดแจ้งกันนะญาติโยมไม่ได้นอนเป็นอย่างนั้น ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าท่านเล่าให้ฟังเราก็เกิดไม่ทัน นั่นแหละอยู่ถ้ำขามอันนี้กฐินถ้ำขามถ้าอ่านเลยประวัติหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่อ่อนหลวงปู่ กูหลวงปู่กวา หลายๆหลวงปู่นี่เป็นสายธรรมิกของท่าน ญาติโยมก็ไปร่วมกัน มีอะไรก็หาบแบกกันขึ้นไป สมัยอยู่หนองผือหลวงปู่มั่นเนี่ย ยายก็เล่าให้ฟังอยู่เอาปลาย่างเอาอะไรไป ไปกฐินเนี่ยก็ต้องข้ามเขาภูพานไประยะทาง สามสิบกว่ากิโลนั่นแหละ เลขสามเลขสี่กันหมดละ ทีนี้ก็รุ่นนี้ตายไปก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีหน่อพุทธังกูล ก็คือหน่อแนวของ ศากยะบุตรเนี่ยมันไม่มีนั่นแหละก็หมดไป แล้วอย่างบ้านของครูบาเองเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่เคยเยอะทีนี้มีองค์หนึ่งไปบวชสององค์สามองค์เดี๋ยวนี้นับรวมกันแล้วจะเกือบยี่สิบองค์แล้ว ถ้าบวกมหานิกายพ่วงเข้าไปอีกน่าจะยี่สิบกว่าบ้านฝั่งแดงบ้านเดียวนั่นแหละ ไม่ใช่น้อยๆเพราะว่าบวชองค์นี้บวชแล้วก็ต่อแนวกันไป ก็เหมือนพวกเรานั่นแหละ พอเราไปทำมาอาหารกินทางโน้นทางนี้ได้อาชีพดีแล้วก็เอามึงมาทำกับปู ก็เป็นอย่างนั้น ขาวกันไป หน้าของหน้าเนี่ยอยากให้มันเป็นอย่างนั้น แต่บ้านเราเนี่ยในโซนนี้ หลายๆบ้านในใกล้ๆยิ่งคักเลยคลองสมบูรณ์คลองหินร่อง บ้านเขาโซ่โคกำลานนี่หายากน้อย บวชแล้วก็กลัวจะไม่ได้สึกที่ออกพรรษานี่หนูบนเลยยังไก่อยากออกไข่แล้วว่างั้น เป็นอย่างนั้นมันก็อย่างที่เราเห็นแหละไม่ต้องถึง สองพันห้าร้อย ปีหรอก ก็ก็อย่างที่เห็นอยู่นี่แหละ ฉะนั้นครูบาอาจารย์เนี่ยหลวงปู่ไมมาเป็นประธานในโซนนี้ทางโน้นก็หลวงปู่อุทัยหลวงปู่กันหาเนี่ยอยู่ทางเขาใหญ่ ฉะนั้นก็ ตรงนี้นะท่านก็มาวางรากฐานเอาไว้ เราก็เจริญรอยตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เนี่ยมาก็ได้ทำท่านให้ท่านเป็นคติแบบอย่าง เราอยู่ใกล้เราก็ได้ ได้ไปร่วมบุญอะไรต่างๆเราได้เห็นได้ยินได้ฟังบางทีก็ได้ไปในที่ต่างๆแล้วก็ให้เอาประเพณีนี้ในสายกรรมฐานนี้ต่อไป
สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตังโค ปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุกโต อิ ติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิ ชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู สิโย สุชนะตังกมลังวสุโร วันดามหังตมรณังศิรสาสิเน ตัง บุตโธ โยสัพพปานินังสารนังเทวมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะ โส วะ บุตโธ เมสามิกิสโร บุตโธ ดุขาสคาตาจา วิทาตาจาหิตัสเม บุตทัสสะหังนิยาเดมิ สารีรันชีวิตังจิรัง